บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดทักษะจิตวิญญาณทั้งเจ็ดของ ดอกบัวสีเขียวที่วุ่นวายพลังของดอกบัวนั้นน่ากลัวมาก เมื่อมองไปที่การระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวนี้มุมปากของเหยาซวนก็อดไม่ได้ที่จะเอียงขึ้นเล็กน้อย แรงจริงดำเนินการต่อด้วยความคิดเหยาซวนยังคงปรับแต่งแหวนวิญญาณที่พระเจ้ามอบให้ สี่ชั่วโมงต่อมาข้าทำสำเร็จเหยาซวนลืมตาขึ้นและทดลองผลของทักษะวิญญาณอีกสี่อย่างต่อไป ทักษะวิญญาณที่สี่ของ Chaos คิงเลียนคิงเลียนทาชิป เรียกพลังแห่งความโกลาหลในดอกบัวสีเขียวที่วุ่นวายเพื่อสร้างกองกำลังกักกันที่ทรงพลังที่สามารถกักขังทุกสิ่งให้อยู่ในระยะแม้กระทั่งพื้นที่และเวลา ความสามารถวิญญาณนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นความสามารถในการควบคุมวิญญาณที่ทรงพลังมากและยังมีความหมายคลุมเครือถึงความสามารถโดเมนวิญญาณอีกด้วย เมื่อปลดปล่อยออกมาแล้วแม้แต่ราชาแห่งทวยเทพก็ยากจะหลุดพ้นและแม้แต่โลกใบเล็กก็สามารถยับยั้งและปราบปรามได้ ทักษะจิตวิญญาณที่ห้าของคิงเลียนที่วุ่นวายชิชิกิอิงเลียน ย้อนกลับพลังการสร้างสรรค์ที่วุ่นวายในดอกบัวสีเขียวที่วุ่นวายเพื่อสร้างพลังที่น่ากลัวที่สุดในการทำลายล้างโลกและโจมตีศัตรู พลังทำลายล้างโลกนี้เป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าพลังทำลายล้างและพลังของมันก็ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่เพียงเท่านั้นพลังทำลายโลกนี้ยังมีความสามารถในการแพร่เชื้อเมื่อโลกติดเชื้อจากพลังทำลายโลกและไม่สามารถกำจัดออกไปได้ พลังทำลายโลกนี้จะแพร่กระจายต่อไปกลืนกินแหล่งที่มาของโลกปลดปล่อยพลังแห่งการทำลายล้างโลกมากขึ้นและเพิ่มมูลค่าต่อไปจนกว่าโลกจะถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น ทักษะจิตวิญญาณที่หกของคิงเลียนวุ่นวายพลังแห่งการสร้างสรรค์ ผลของทักษะวิญญาณนี้ตรงกันข้ามกับพลังแห่งการทำลายล้างโลกและยังเป็นพลังดั้งเดิมของเคออสคิงเลียน ดอกบัวสีเขียวโกลาหลหนึ่งดอกหนึ่งโลกพลังแห่งการสร้างในดอกบัวสามารถสร้างโลกใบเล็กๆในโลกใบเล็กที่สร้างขึ้นด้วยวิธีนี้คิงเลียนผู้วุ่นวายเป็นเจ้านายที่แท้จริงและสามารถฆ่าศัตรูที่หลงเข้ามาได้ มันยังระเบิดโลกใบเล็กๆโดยตรงทำให้เกิดการล่มสลายของภาวะเอกฐานและยกย่องศัตรูในความโกลาหลที่ไร้ขอบเขตโดยตรง ในขณะเดียวกันพลังแห่งการสร้างนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าพลังแห่งชีวิต พลังแห่งชีวิตสามารถรักษาร่างกายและบาดแผลได้มากเท่านั้นและช่วยบาดแผลของจิตวิญญาณได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่พลังแห่งการสร้างสรรค์สามารถสร้างโลกใบเล็กๆได้และโดยธรรมชาติแล้วมันสามารถซ่อมแซมหรือแม้แต่สร้างวิญญาณหรือแม้แต่ชุบชีวิตคนตายได้ ทักษะวิญญาณที่เจ็ดของ Chaos คิงเลียนคิงเลียน True Body ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือความสามารถที่แบ่งปันโดยระบบมาสเตอร์วิญญาณ แต่เมื่อเทียบกับอวตาร ดับเบิลยู ทั่วไปพลังของคิงเลียนอวตารนี้อยู่นอกเหนือการเข้าถึง คำเดียวแรงจนถึงตอนนี้วิญญาณการต่อสู้คิงเลียนที่วุ่นวายของเหยาซวนได้รับทักษะวิญญาณทั้งเจ็ดแล้ว อาจกล่าวได้ว่าแต่ละอันมีการใช้งานไม่สิ้นสุดและมีอำนาจไม่สิ้นสุด แน่นอนเนื่องจากความพิเศษของวิญญาณการต่อสู้ที่ระบบให้รางวัลแหวนวิญญาณของวิญญาณการต่อสู้ที่สองนี้ไม่ได้ให้พรพลังวิญญาณเพิ่มเติมแก่เหยาซวน ถึงอย่างนั้นมันก็ทำให้พลังการต่อสู้ของเหยาซวนดีขึ้นอย่างมาก สำหรับแผนคุณลักษณะของเหยาเอ็กอวนดูเหมือนว่าชื่อเหยาเอ็กอวน Strength Level สอง God King Martial Soul Swallow Astral Dragon Chaos คิงเลียน Bloodline Swallow Astral Dragon Bloodline สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซ่อมแซมฐานระดับเจ็ดสิบเจ็ดทักษะจิตวิญญาณการต่อสู้ครั้งแรกร่างมังกรบรรพบุรุษหอกกลืนมังกรบรรพบุรุษความโกรธเกรี้ยวของบรรพบุรุษมังกรกรอบปีศาจสวรรค์ของบรรพบุรุษมังกรอำนาจของบรรพบุรุษมังกรคำพูดของบรรพบุรุษมังกรร่างที่แท้จริงของบรรพบุรุษมังกรสี่ล้านปี ที่สองวิทยายุทธจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ Chaos Storm Deification Ice and Fire Nirvana Lotus คิงเลียนทาชิปคิงเลียนทำลายล้างโลก Power of Creation คิงเลียน True Body สี่ล้านปี ความสามารถทางสายเลือดกลืนกินความโกลาหลกลืนไฟการแปลงร่างมังกรโดเมนบรรพบุรุษมังกร ความสามารถของระบบความฉลาดของระบบขั้นสูงการจัดการเวลาโลกใบเล็กพกพาพลังแห่งชีวิตพลังแห่งการทำลายล้าง ฮาเร็มเทพธิดาสาบานกูยูนาเซียว ดับเบิลยู ไบบี้ดงคูเลียนาเทียนเรนเอ็ก ผู้ติดตามเซียเนอร์เทพธิดาที่ต้องสาบานความชอบซูซูคิงเก้าสิบสี่ อื่นๆวงเล็บเหลี่ยมเปิดจุดวงเล็บเหลี่ยมปิดเมื่อมองไปที่แผนคุณลักษณะของเขาเยาเอ็กโอนไอมีความสุขมากเขากลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งและความรักของซูซูคิงที่มีต่อเขาก็เพิ่มขึ้นใกล้เคียงกับความรัก บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองซูซูคิงคู่ขี้อายหลังจากการหลอมรวมแหวนวิญญาณเหยาซวนออกจากโลกใบเล็กและกลับไปที่รถม้า ในเวลานี้สาวสวยสองคนเทียนเรนเอ็กและเซียว ดับเบิลยูกำลังฝึกซ้อมในขณะที่กูยูเอนาและเซียเนอร์กำลังเล่นหมากฮอสด้วยกัน ท่านสามีท่านกลับมาแล้วเมื่อเห็นเหยาซวนกลับมาที่รถม้าแล้วกูหอยูน่าและเซียนเอ๋อก็ยิ้มหวานและเงยหน้าขึ้นมองเหยาซวน เอาละนะเย่เซียเนอร์ฉันกลับมาแล้วหลังจากพูดแล้วเหยาเอ็กซวนก็โน้มตัวลงมาอย่างอ่อนโยนและจูบริมฝีปากของพวกเขาทีละคน ยังไงก็ตามซูคิงยังไม่ออกมาเหรอหลังจากจูบแล้วเยาเอ็กอวนก็ถามอีกครั้ง อืมแต่น่าจะเร็วๆนี้เมื่อได้ยินคำพูดของเยาเอ็กอวนกูยูเอน่าพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม ตกลงฉันจะเตรียมอาหารเย็นให้คุณเมื่ออาหารเย็นพร้อมก็ควรจะทำด้วย รอยยิ้มเล็กน้อยเหยาซวนเดินไปที่ห้องครัวในรถม้าอีกครั้ง หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเหยาซวนถือจานหรูหราออกมา ในเวลานี้ซูซูคิงได้ขัดเกลานาซิสซัส Jade Muscle and Bone แล้วและกลับไปที่รถม้า พี่เหยาซวนกล้ามเนื้อและกระดูกหยกดอกนาซิสซัสนี้น่าทึ่งจริงๆหลังจากพูดจบจูจูชิงก็กอดเหยาซวนอย่างอบอุ่นจูชิงพลังวิญญาณของคุณเพิ่มขึ้นเป็นเท่าใด เหยาซวนถามด้วยรอยยิ้มมองไปที่หญิงสาวผมดำที่ตื่นเต้นอยู่ตรงหน้าเขา พี่เหยาซวนฉันเลเวลสามสิบสี่แล้ว level up เต็มห้า เมื่อได้ยินคำถามของเหยาซวนจูจูชิงก็ยิ้มและพูดด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ถูกต้องจูชิงของข้าสามารถทะลวงผ่านเซียนวิญญาณได้แล้วหลังอาหารเย็นข้าจะพาเจ้าทะลวงผ่านเซียนวิญญาณ เหยาซวนลูบหัวจูชิงเบาๆพูดด้วยรอยยิ้มจากนั้นครอบครัวทั้งห้าคนก็รับประทานอาหารเย็นอย่างมีความสุขในทันที ไม่จำเป็นต้องพูดว่าตอนนี้ซูซูคิงได้เข้าร่วมครอบครัวใหญ่แล้วแม้ว่าเขาจะไม่ได้สาบานอย่างเป็นทางการกับเยาเอ็กโอนแต่เขาได้สร้างความสัมพันธ์กับเยาเอ็กโอนแล้วดังนั้นกิจกรรมการแย่งอาหารจึงเริ่มต้นขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อเผชิญหน้ากับสาวสวยทั้งสี่กูยูเอนาเซียเนอร์เคียนเรนเอ็กและเซียวดับเบิลยูซึ่งกำลังให้อาหารพวกเขาอย่างกระตือรือร้นเหยาซวนมีช่วงเวลาที่ดีในการรับประทานอาหาร สำหรับซูซูคิงเธอดูค่อนข้างสงวนท่าทีเธอขี้อายมากเมื่อมองดูสิ่งนี้เธอไม่ได้มีส่วนร่วมในการให้อาหารของเยาเอ็กโอนเป็นการส่วนตัวเธอแค่มองจากด้านข้างด้วยใบหน้าแดงและรู้สึกเขินอายเล็กน้อยใจของเธอแต่เธอก็ดูเหมือนจะคลุมเครือด้วยความคาดหวังบางอย่าง ในฐานะลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลซูของสตาร์ลูโอเอ็มพายแม้ว่าเธอจะมั่นหมายกับเจ้าชายไดมูไบที่ไร้ประโยชน์แต่ซูซูคิงก็ได้รับการศึกษาคล้ายกับขุนนางตั้งแต่เธอยังเด็กและเธอให้ความสนใจกับความสง่างามและความสูงส่งแน่นอนว่าอาหารเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้เหยาซวนย่อมไม่บังคับเธอตราบใดที่เขาอยู่ในครอบครัวใหญ่เป็นเวลานานและได้รับอิทธิพลจากพี่สาวน้องสาวซูซูคิงก็จะมีส่วนร่วมในการให้อาหารโดยธรรมชาติ มาเลยจูชิงนี่สำหรับคุณหลังจากปรับแต่งแล้วคุณจะได้รับแหวนวิญญาณของคุณเอง หลังจากพูดเหยาซวนก็หยิบแหวนวิญญาณอีกวงที่พระเจ้ามอบให้และมอบให้จูจูชิง นี่คือเมื่อมองไปที่คริสตัลสีทองในมือของเหยาซวนจูชิงก็แสดงความอยากรู้อยากเห็นบนใบหน้าของเขา สิ่งนี้เรียกว่าแหวนวิญญาณที่มอบให้โดยพระเจ้าและวิธีการใช้ที่เฉพาะเจาะจงคือ เหยาซวนเผชิญหน้ากับภรรยาใหม่ของเขาโดยธรรมชาติแล้วไม่ได้มีความใจร้อนเลยแม้แต่น้อยแต่แนะนำวิธีการใช้แหวนวิญญาณที่พระเจ้ามอบให้อย่างอดทนจูจูชิง มันน่าทึ่งมากเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาเอ็กวนซูซูคิงก็ไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ในใจของเขาเขารู้สึกประหลาดใจอีกครั้งกับความลึกลับของเหยาซวนที่เขาสามารถนำสมบัติวิเศษมากมายออกมาอย่างง่ายดาย ใช่รีบขัดเกลามันจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเมื่อเทียบกับแหวนวิญญาณที่หลอมรวมเข้ากับสัตว์ร้ายวิญญาณมันจะช่วยคุณได้มาก เหยาซวนยื่นมือออกไปและแตะจมูกของกีอองเบาๆก่อนหน้านั้นหลังจากนั้นสักพักได้กลิ่นหอมของดอกกล้วยไม้บนตัวเธอเธอยิ้มจางๆแล้วพูดทันที อืมพี่ชายเหยาซวนหลังจากพูดจบเขาก็หยิบแหวนวิญญาณที่พระเจ้าประทานมาให้ก่อนจะเดินไปที่ห้องฝึกฝนด้วยท่าทางกำยำ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามซูซูคิงทะลุทะลวงไปสู่ปรมาจารย์วิญญาณและพาซูซูคิงไปพบกับไบบี้ดงและฮูเลียนา ในอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาซูซูคิงเดินออกไปอีกครั้ง พี่เหยาซวนข้าได้ทะลวงไปสู่ผู้ควบคุมจิตวิญญาณได้สำเร็จแหวนวิญญาณที่พระเจ้ามอบให้นี้ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆเมื่อมาถึงเหยาซวนจู้ชิงก็ถอนหายใจในขณะนี้เธอประสบความสำเร็จในการรวมแหวนวิญญาณที่สามและระดับการฝึกฝนของเธอก็เพิ่มขึ้นเป็นระดับสามสิบห้า นั่นเป็นเรื่องธรรมดามาลองใช้ทักษะวิญญาณที่สามของคุณสิ หลังจากพูดจบเหยาซวนก็โบกมือและรถม้าก็หยุดโดยอัตโนมัติ ทันใดนั้นเหยาเอ็กวนก็พาสาวสวยห้าคนกูยูเอนาเซียเนอร์เคียนเรนเอ็กเซียวดับเบิลยูและซูซูคิงออกจากรถม้าและมาที่พื้นที่โล่งข้างถนน ผีชะมดเข้าสิงกระตุ้นพลังวิญญาณร่างกายของซูซูคิงเปลี่ยนไปกลายเป็นแมวสาวน่ารักมีวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวงและสีม่วงหนึ่งวงปรากฏอยู่ข้างหลังเธอ Netherworld Slash ทันใดนั้นวงแหวนวิญญาณสีม่วงวงที่สามที่อยู่ข้างหลังซูซูคิงก็สว่างขึ้นและมือของเธอก็ปิดไว้บนหัวของเธอเช่นกันกรงเล็บบนนิ้วทั้งสิบของเธอหลอมรวมกันอย่างรวดเร็วกลายเป็นใบมีดคมยาวประมาณหนึ่งฟุต หลังจากฉีดพลังวิญญาณแล้วซูซูคิงก็ฟันไปข้างหน้าใบมีดสีดำควบแน่นทันทีและก่อตัวเป็นเส้นตรงระเบิดไปยังก้อนหินขนาดเท่าหินโม่ในระยะไกล ปัง พร้อมกับการระเบิดหินขนาดใหญ่เท่าหินโม่ถูกตัดออกเป็นครึ่งหนึ่งในทันที และผงหินจำนวนนับไม่ถ้วนก็กระจัดกระจาย เมื่อมองไปที่การเป่าของเขาซูซูคิงยังแสดงรอยยิ้มบนใบหน้าที่สวยงามของเขา ซูคิงพลังดีมาก เมื่อมองไปที่ซูซูคิงเหยาซวนให้กำลังใจด้วยรอยยิ้ม ใช่ยินดีด้วยพี่สาวจูชิง ด้านข้างกูยูเอน่าและสาวสวยอีกสี่คนก็แสดงความยินดีด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณพี่ชายเหยาซวนขอบคุณพี่สาว เมื่อได้ยินคำพูดขององค์การต่อสู้ซูซูคิงก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้มอันแสนหวาน ไปกันเถอะกลับกันเถอะมีน้องสาวสองคนฉันจะแสดงให้คุณเห็นเหมือนกัน หลังจากพูดแล้วเหยาซวนก็ค่อยๆจับมือเรียวของซูซูคิงและพาเธอกลับไปที่รถ มีพี่สาวอีกสองคนเหรอพี่เหยาซวนพวกเขาก็ใช่ภรรยาของคุณด้วยหรือเปล่า เมื่อได้ยินคำพูดของเหยาซวนจู้ชิงถามอย่างสงสัย อืมและตัวตนของพวกเขาก็พิเศษมาก อย่างไรก็ตามคุณไม่ต้องรู้สึกประหม่าใดๆเพราะพวกเขาอยู่ที่นี่พวกเราต่างก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เมื่อได้ยินเช่นนี้เหยาซวนก็ยิ้มอย่างมีเลศนัยและพูดทันที ดังนั้นฉันก็อยากพบพี่สาวสองคนนี้เหมือนกัน จูจูชิงพูดอย่างอยากรู้อยากเห็นหลังจากได้ยินคำพูดของเหยาซวน นั่นเป็นเรื่องธรรมดารอสักครู่ หลังจากพูดเหยาซวนไปที่ห้องนอนปิดประตูและกลับไปที่วังของสมเด็จพระสันตะปาปาพร้อมกับครุ่นคิด นายท่านกลับมาแล้ว เมื่อรู้สึกถึงออร่าของเหยาซวนที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันไบบี้ดงและฮูเลียนาซึ่งอยู่ในวังของสมเด็จพระสันตะปาปาก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกันและวิ่งไปหาคนธรรมดาของพวกเขาในบ้าน อืมที่รักตงเอ๋อที่รักนาน่าฉันกลับมาแล้ว เมื่อได้ยินสิ่งที่บีบีตงและหูเลียนาพูดเหยาซวนยิ้มเล็กน้อยโน้มตัวไปข้างหน้าและจูบสาวสวยสองคนจากซ้ายไปขวา ใช่ ฉันคิดถึงพี่ชายเหยาซวนแทบตาย หูเลียนากระโดดขึ้นและพูดอย่างมีความสุขหลังจากได้รับจูบของเหยาซวน ใช่ฉันก็คิดถึงนายเหมือนกัน อีกด้านหนึ่งบีบีดงก็หน้าแดงสวยดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และเธอก็ไม่มีความสง่างามเหมือนราชินีในยามปกติอีกต่อไป เฮ้ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกัน ฉันจะบอกข่าวดีให้เธอฟังอีกครั้ง น้องสาวคนต่อไปของเธอได้พบแล้ว แม้ว่าเธอยังไม่ได้ให้คำสัตย์สาบานกับฉัน แต่เธอก็ไปพบเธอได้เช่นกัน เหยาซวนยื่นมือออกไปลูบผมของไบบี้ดงและฮูเลียนา เอ็น เมื่อได้ยินคำพูดของเหยาเอ็กโอนบีบีดงและฮูเลียนาก็พยักหน้า พวกเขายังสงสัยว่าน้องสาวคนใหม่ของพวกเขาเป็นอย่างไร เหยาซวนถือบีบีดงไว้ในมือซ้ายและฮูเลียนาด้วยมือขวา และพาพวกเขากลับไปที่รถม้า บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บุตรสาวพบกัน อ้อพี่สาวคนใหม่ของเราชื่ออะไร กลับมาที่รถม้าบีบีดงก็สงสัยเช่นกัน ชื่อน้องสาวใหม่ของคุณคือซูซูคิงเธอเป็นลูกสาวโดยชอบด้วยกฎหมายของตระกูลซูของสตาร์ลูโอเอ็มพายเมื่อพูดถึงเรื่องนี้สถานะของเธอก็น่าสงสารเช่นกัน เมื่อได้ยินคำพูดของไบบี้ดงเหยาซวนก็บอกกับไบบี้ดงเกี่ยวกับซูซูคิงตามความเป็นจริงตัวตน โอ้พี่สาวจูชิงช่างน่าสงสารจริงๆ นายท่านคุณต้องปฏิบัติต่อน้องสาวจูชิงอย่างดี ปกป้องเธอและอย่าให้เธอได้รับบาดเจ็บ เมื่อได้ยินเช่นนี้บีบีดงก็แสดงความสงสารในดวงตาของเธอถนนที่จริงจัง นั่นเป็นธรรมชาติในฐานะภรรยาของเยาเอ็กโอนฉันจะปกป้องเธออย่างแน่นอนเหมือนที่ฉันเคยปกป้องคุณ เมื่อได้ยินคำพูดของไบบี้ดงเหยาซวนก็พยักหน้าอย่างจริงจังและให้คำมั่นสัญญา เหยาซวนแจ้งให้เด็กสาวสองคนทราบถึงตัวตนของจู้ชิงชิงและนำพวกเธอไปที่รถม้า สอนพระนาท่านพระสันตะปาปา ก่อนที่เหยาซวนจะแนะนำตัวตนของไบบี้ดงได้ซูซูคิงก็อุทานออกมาแล้วปากหยกของเขาเปิดออกเล็กน้อยและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ อย่าเรียกฉันว่าพระสันตะปาปาเรียกฉันว่าซิสเตอร์ตงเอ๋อเพราะยังไงเราก็เป็นภรรยาของท่านสามีเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่หรือ เมื่อได้ยินคำพูดของจู้จู้ชิงบีบีตงก็แสดงท่าทีสงบและรอยยิ้มอ่อนโยนทันใดนั้นเขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลมาก อีกนออืมพี่สาวตงเอ๋อเมื่อได้ยินคำพูดของไบบี้ดงจู้ชิงชิงยังคงไม่สามารถระงับความตื่นเต้นในใจของเขาได้และพูดตะกุกตะกัก เธอไม่คาดคิดจริงๆว่าวันหนึ่งเธอจะกลายเป็นน้องสาวของพระสันตะปาปาแห่งวัด ดับเบิลยู ช่างเป็นเกียรติจริงๆพี่สาวจูชิงฉันชื่อหูเลียนาเพื่อแยกความแตกต่างจากพี่สาวกูเยโวนาเรียกฉันว่านานาหรือพี่สาวนานาก็ได้ ในอีกด้านหนึ่งหูเลียนาก็ยิ้มหวานแสดงรอยยิ้มที่มีเสน่ห์มากและพูดทันที ยินดีที่ได้รู้จักพี่สาวนานาซูซูคิงยิ้มหวานเมื่อได้ยินคำพูดของหูเลียนาและจับมือกับเธอ ด้วยวิธีนี้สาวสวยทั้งเจ็ดจากครอบครัวใหญ่ของเหยาซวนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งดูมีความสุขและกลมเกลียวกัน มันดึกแล้วเรานอนด้วยกันเถอะจูชิงคุณอยากนอนกับฉันหรือนอนคนเดียว เหยาซวนถามด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นใบหน้าที่มีความสุขของสาวๆฉันฉันนอนคนเดียวดีกว่าพี่ชายเหยาซวนต้องมีเรื่องน่าอายกับน้องสาวของเขาใช่ไหม จู้ชิงชิงกระซิบหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งไม่มีปัญหาอย่างไรก็ตามเซี่ยว ดับเบิลยู จะไม่นอนกับฉันเช่นกันคุณสามารถพักผ่อนด้วยกันได้ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของซูซูคิงเหยาเอ็กอวนพยักหน้าและแนะนำทันทีตกลงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ซูซูคิงพยักหน้า โอเครอสักครู่ฉันจะเปิดห้องใหม่ให้คุณหลังจากพูดจบเหยาซวนก็สะบัดนิ้วเบาๆเพื่อควบคุมพลังของอวกาศและเพิ่มพื้นที่ของรถม้าขึ้นมากเปิดขึ้นห้องใหม่พื้นที่ใหม่ในขณะเดียวกันก็สร้างคอลเลกชันของเฟอร์นิเจอร์ เสร็จแล้วเสี่ยวหอวูจูชิงคุณไปที่ห้องตรงนั้นเพื่อพักผ่อนด้วยกันแล้วฉันจะไปสนุกกับโลกของหกกับพี่สาวคนอื่นๆของคุณราตรีสวัสดิ์หลังจาก เปิดห้องเหยาซวนก็แจ้งด้วยรอยยิ้มฉันรู้พี่เหยาซวนและราตรีสวัสดิ์พี่ชายเหยาซวน หลังจากพูดจบเหยาซวนก็หันไปหาเซียวหอวูที่อยู่ข้างๆเขา พี่สาวเซียวหอวูไปด้วยกันอืมพี่สาวจูชิงพี่ชายซวนเจอกันพรุ่งนี้เช้า หลังจากพูดจบสาวสวยสองคนเสี่ยวหอวูและจูชิงชิงก็จับมือกันเข้ามาในห้องที่เพิ่งเปิดใหม่ สำหรับเยาเอ็กอวนเขาพากูยูเอนาเซียเนอร์บิบิดงเคียนเรนเอ็กและฮูเลียนาไปที่ห้องตรงข้าม หลังจากปิดประตูและเปิดแผงกั้นเสียงแล้วเหยาซวนก็พาสาวสวยทั้งห้าเข้าสู่โลกหกคนที่มีความสุข บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าช่วยซูซูคิงปลอมตัวใน ตอนเช้า เยาเอ็กอวนพาสาวสวยห้าคนกูยูเอนาเซียเนอร์บิบิดงเคียนเรนเอ็กและฮูเลียนาออกจากหอพัก ในขณะนี้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข และเหยาซวนก็รู้สึกสดชื่นเช่นกันเห็นได้ชัดว่าเมื่อคืนนี้ทุกคนสนุกไปกับโลกทั้งหกคน เมื่อได้ยินเสียงเปิดประตูซูซูคิงและเซียวดับเบิลยูที่อาศัยอยู่ในห้องตรงข้ามก็ลุกขึ้นพร้อมกัน แต่งตัวและออกจากห้องนอนพี่เหยาซวนอรุณสวัสดิ์ เมื่อมองไปที่คนรักของพวกเขาต่อหน้าพวกเขาเสี่ยวหอวูและจู้จู้ชิงพูดพร้อมกัน สวัสดีตอนเช้าซูคิงและเซียววูหลังจากพูดแล้วเหยาเอ็กอวนก็ก้าวไปข้างหน้าและลูบหัวด้วยกัน หลังอาหารเช้าเราคาดว่าจะถึงเมืองโซโตตอนสิบโมงเช้า เมื่อมองไปที่สาวสวยรอบๆเหยาซวนเตือนด้วยรอยยิ้ม เอ็นเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาเอ็กอวนกูยูเอนาและสาวสวยคนอื่นๆก็พยักหน้าพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า แต่ใบหน้าที่สวยงามของซูซูคิงแสดงความลังเลใจ เป็นอะไรไปจูชิงเมื่อเห็นท่าทางที่ไม่เป็นธรรมชาติของซูซูคิงเหยาซวนก็ถาม พี่เหยาซวนไดมูไปอี้ก็อยู่ในโรงเรียนชเรกด้วยถ้าฉันไปที่นั่นกับคุณและพบเขาฉันจะรู้สึกอายมากอัญญประกาศเดียว หลังจากได้ยินคำถามของเหยาเอ็กอวนแล้วซูซูคิงก็แสดงปัญหาของเขาเช่นกัน มันง่ายมากฉันจะช่วยให้คุณเปลี่ยนรูปลักษณ์ของคุณ เมื่อได้ยินคำพูดของซูซูคิงเหยาซวนก็ยิ้มเล็กน้อย ใช่แต่มันจะลำบากเกินไปหรือเปล่าและจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉัน ในขณะนี้ซูซูคิงยังคงมีความกังวลเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา อย่ากังวลกับเรื่องนี้ปล่อยให้ฉันจัดการเองหลังจากกินทุกอย่างแล้วเหยาซวนยังคงยิ้มอย่างมั่นใจ ด้วยความแข็งแกร่งของเขาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของซูซูคิงหรือจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้มันก็เป็นเรื่องง่ายเรื่องง่าย เหยาซวนก็สั่งให้จู้ชิงนั่งบนโซฟาและเหยียดฝ่ามือออกทันทีและวางไว้บนศีรษะของจู้ชิงอย่างเบามือ คลื่นพลังศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมาเปลี่ยนรูปลักษณ์และจิตวิญญาณการต่อสู้ของซูซูคิงชั่วคราว มาเลยจูชิงลองดูหน่อยไหมหลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นเหยาซวนก็ยื่นกระจกให้จู้ชิงชิง ในกรณีนี้ฉันจำตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำเฮ้เสียงของฉันเปลี่ยนไป จู้ชิงชิงมองตัวเองในกระจกด้วยความประหลาดใจแน่นอนว่าแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ซูซูคิงก็ยังสวยงามมากนี่เป็นความรู้สึกของเหยาเอ็กวนที่ต้องดูแลซูซูคิง เฮ้คุณสามารถเชื่อในความสามารถของสามีของคุณได้เสมอฉันยังปลอมแปลงจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณและกลายเป็นเสือดาวเงาลองดูสิ เมื่อได้ยินคำพูดของซูซูคิงเหยาซวนเตือนด้วยรอยยิ้ม ฉันจะลองเมื่อได้ยินเช่นนี้ซูซูคิงก็กระตุ้นพลังวิญญาณของเขาเช่นกัน แน่นอนว่า ดับเบิลยู ของเธอปลอมตัวเป็น Shadow Leopard และเธอมองไม่เห็นเนเตอร์ซีเวตเลย เป็นไงบ้างอย่ากังวลไปเลยในเวลานี้เหยาซวนยิ้มเล็กน้อย ดีฉันรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาเอ็กวนซูซูคิงก็พยักหน้าไม่ต้องกังวลในสายตาของเขาอีกต่อไป มากินข้าวเช้าเมื่อเห็นว่าซูซูคิงได้ขจัดความสงสัยของเขาแล้วเหยาซวนก็หยิบขนมอบและของว่างทุกชนิดที่เตรียมไว้จากวงแหวนอวกาศวางไว้บนโต๊ะและพาสาวสวยทั้งเจ็ดที่อยู่รอบตัวเขามาใช้เวลาร่วมกัน นายท่านเราจะกลับไปที่สปิริตฮอลล์แล้วเจอกันคืนนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของเหยาเอ็กวนบีบีดงและฮูเลียนาก็พูดพร้อมกับยิ้มหวาน คืนนี้เจอกันฉันจะพาเธอกลับเมื่อมองไปที่สาวสวยทั้งสองเหยาซวนยิ้มอย่างอ่อนโยนจูบแก้มของพวกเธอแต่ละคนเบาๆและจับมือฮูเลียนาด้วยมือซ้ายทันทีและไบบี้ดงด้วยมือของเขาใช่เขาพาพวกเขากลับไปที่ ดับเบิลยู ฮอลล์ด้วยความคิด หลังจากอ้อยอิงอยู่กับสาวสวยทั้งสองอีกไม่กี่นาทีเหยาซวนก็กลับมาที่รถม้าพร้อมกับครุ่นคิดพร้อมกับกู่หอยูน่าและสาวสวยอีกห้าคนและขับต่อไปยังเมืองสู้โถวอซึ่งอยู่ไม่ไกล บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกมาถึงเมืองโซโตโรงแรมโรสพบไดมูไบก่อน เวลาผ่านไปเร็วๆนี้สองชั่วโมงต่อมา สิบเอ็ดโมงครึ่งความเร็วของรถม้าเริ่มช้าลงเมื่อมองไปข้างหน้าผ่านมุมมองแบบพาโนรามาโครงร่างของเมืองก็ปรากฏต่อสายตาทุกคนแล้ว มันคือเมืองโซโต เมื่อเทียบกับเมือง ดับเบิลยู หรือเมืองไทแอนโดแล้วเมืองซูโอตูโอนั้นไม่ได้สวยงามมากนัก อย่างไรก็ตามในฐานะที่เป็นหนึ่งในสองเมืองสำคัญของอาณาจักรบาลุกเมืองโซโตก็เจริญรุ่งเรืองเช่นกัน ถนนเต็มไปด้วยผู้คนและมีร้านค้ามากมายทุกประเภทซึ่งเจริญรุ่งเรืองมาก หลังจากจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้าด้วยเหรียญวิญญาณทองแดงไม่กี่เหรียญรถม้าก็แล่นเข้าสู่เมืองโซโต แอร์และล่องเรือไปยังโรงแรมที่พิเศษมากโรสโฮเทล ยี่สิบนาทีต่อมารถม้ามาถึงหน้าโรงแรมโรส ในเวลานี้โรงแรมสามชั้นไม่ได้ดูใหญ่เกินไป แต่การตกแต่งภายนอกเป็นสีแดงกุหลาบทั้งหมด และรูปร่างของมันก็มีเอกลักษณ์มาก เหมือนกับดอกกุหลาบขนาดใหญ่ซึ่งทำให้ดวงตาของผู้คนเปล่งประกาย ว้าวช่างเป็นโรงแรมที่สวยงามจริงๆ เมื่อมองไปที่โรงแรมที่อยู่ตรงหน้าเขากูยูเอนาและสาวสวยอีกห้าคนต่างก็ชมเชย ใช่ไปกันเถอะ หลังจากพูดแล้วเยาเอ็กโอนก็จูงกูยูเอนาด้วยมือซ้ายและซูซูคิงด้วยมือขวาและเดินเข้าไปในโรงแรมโรสที่รายล้อมไปด้วยเทียนเรนเอ็กเซียเนอร์และเซียวดับเบิลยู ทันใดนั้นกลิ่นกุหลาบโชยมาแตะจมูกสดชื่นและผ่อนคลาย การตกแต่งทั้งโรงแรมมีเพียงสามสีคือขาวเงินและแดงกุหลาบซึ่งดูหรูหราและอบอุ่นและทำให้ผู้คนรู้สึกดี ยินดีต้อนรับสู่โรสโฮเทล เจียงเยาเอ็กอวนและกลุ่มของเขาเดินเข้าไปในโรงแรม บริกรหน้าเคาน์เตอร์ยืนขึ้นและกล่าวด้วยความเคารพ มาที่ห้องหนึ่ง เมื่อเขามาถึงเคาน์เตอร์เหยาซวนพูดอย่างใจเย็นและตรงกลางของสองสาวคือผู้ชายที่สูง หนึ่งจุดแปด เมตร นี่ เมื่อได้ยินคำพูดของเยาเอ็กอวนเสียงของบริกรก็ดูลังเล มีอะไรผิดปกติ เหยาซวนถาม แม้ว่าห้องในโรงแรมโรสของเราจะค่อนข้างใหญ่ แต่ห้องหนึ่งสามารถรองรับแขกสามคนถัดไปได้ แอร์ละมันก็จะแออัดหน่อยมีเพื่อนร่วมทางผู้หญิงมากมายรอบตัวคุณ ฉันเกรงว่าจะมีที่นั่งไม่เพียงพอ บอ ริกรรู้สึกอิจฉาเล็กน้อยเมื่อมองไปที่เหยาซวนมีความอิจฉาและความเกลียดชังอยู่ในใจ แต่เขาก็ยังพูดทุกอย่าง คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ นอกจากนี้พวกเขาไม่ใช่เพื่อนหญิงของฉันแต่เป็นภรรยาของฉัน เมื่อได้ยินสิ่งที่บริกรพูดเหยาซวนยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าครับแขกบริกรกล่าวด้วยความเคารพหลังจากรับเหรียญวิญญาณทองคำฉันบอกว่าห้องนี้ควรเป็นของฉันแต่เมื่อเขากำลังจะผ่านพิธีการสำหรับเหยาเอ็กอวนทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ขัดจังหวะการกระทำของบริกรเมื่อได้ยินตัวเลขนั้นเหยาเอ็กอวนก็หันไปพร้อมกับกูยูเอนา เซียเนอร์เทียนเรนเอ็กซูซูคิงและเซียวดับเบิลยูและเห็นทั้งสามคนปรากฏตัวหลังประตูโรงแรมโรสโดยหันหน้าไปทางเคาน์เตอร์สามคนนี้เป็นผู้ชายและผู้หญิงสองคนเด็กสาวสองคนนั้นงดงามสูงและเพรียวแต่หน้าตาของพวกเขาเกือบจะเหมือนกันทุกประการเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นฝาแฝดกัน ฉันขอโทษแขกโปรดยอมรับคำขอโทษของฉันต่อคุณและภรรยาของคุณห้องหนึ่งต้องใช้เหรียญเงินห้าเหรียญคุณอยากอยู่ต่อไหม เมื่อได้ยินคำพูดของเหยาซวนบริกรก็ก้มหัวลงอย่างรวดเร็วและพูดทันที ไม่เป็นไรนี่คือค่าห้องหลังจากพูดจบเหยาซวนก็หยิบเหรียญวิญญาณทองคำออกมาและวางไว้บนโต๊ะ เกรดของเขาดูไม่แก่แต่เขากำยำโครงกว้างแขนกว้างและเอวกลมถึงจะเรียกว่าหล่อไม่ได้แต่เขาก็เกินระดับคนทั่วไป ศีรษะผมสีบลอนด์ยาวห้อยอยู่ข้างหลังเขาหลวมๆแอร์และห้อยลงมาเกือบเอวมีความรู้สึกนักฆ่าในชนบทที่ไม่สำคัญในชนบทซึ่งดูไร้สาระมาก สำหรับดวงตาของเขาพวกมันมีเอกลักษณ์และดึงดูดความสนใจมากยิ่งขึ้น ในเวลานี้ดวงตาที่ชั่วร้ายคู่หนึ่งเปล่งประกายออกมาและดวงตาทั้งสองข้างก็กลายเป็นรูม่านตาสองชั้น ในดวงตาสีฟ้าเข้มคู่นั้นมีแสงแห่งความชั่วร้ายที่เยือกเย็นและมืดมนเพียงแค่มองจากที่ไกลๆก็จะทำให้คนรู้สึกอึดอัดและยังทำให้อารมณ์ของเขาดูเจ้าเล่ห์และชั่วร้ายมากอีกด้วย บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดให้มูไปที่มีอำนาจเหนือ กว่าชายหนุ่มผมบลอนด์คนนี้คือเสือขาวตาชั่วร้ายไดมูไป เขาเป็นสมาชิกของเซเว่นชเรกมอนสเตอร์ในแนวประวัติศาสตร์ดั้งเดิม นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เหยาซวนมาที่สถาบันชเรกเพื่อลงโทษ เมื่อเห็นไดมูไบในระยะไกลเหยาซวนไม่มีสีหน้า ไอ้ขยะแค่ไอ้ตัวเล็กไม่สมควรได้รับความสนใจเลย สำหรับไดมูไบสายตาของเขายังกวาดไปที่เหยาเอ็กอวนและสาวสวยข้างๆเขา โดยทันทีแววตาละโมบฉายชัดบนใบหน้าของไดมูไบแต่เพียงแอวเดียวก่อนที่จะถูกซ่อนไว้ ในเวลาเดียวกันซูซูคิงด้านหลังเหยาเอ็กอวนก็เห็นไดมูไบและฝาแฝดคู่หนึ่งอยู่ข้างๆเขา เนื่องจากการปลอมตัวไดมูไบจึงไม่รู้จักตัวตนของซูซูคิงเลย ในขณะนี้ซูซูคิงก็โกรธในใจของเขาเช่นกันแน่นอนว่านอกจากความโกรธแล้วเขายังรู้สึกขอบคุณอีกด้วย โกรธเพราะพฤติกรรมของไดมูไบถ้าเหยาซวนไม่ช่วยเธอไว้เธออาจถูกหลอกและแปดเปื้อนโดยคนชั่วอย่างไดมูไบ โชคดีที่เป็นเพราะเขาได้รับการช่วยเหลือในเวลานี้และกลายเป็นภรรยาของพี่ชายเหยาซวน นอกจากนี้พี่เหยาซวนยังมีความสามารถในการปกป้องและช่วยตัวเอง โชคชะตาของเขาเปลี่ยนไปแล้วและเขาไม่จำเป็นต้องแบกรับการเลือกปฏิบัติและความเจ็บปวดอีกต่อไปเพราะใด มูไบผู้สูญเปล่าเรียกได้ว่าอยากหายเหนื่อยแล้วไปไวๆไม่ต้องพูดถึงปฏิกิริยาของเหยาซวนและสาวสวยในอีกด้านหนึ่งไดมูไบเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ ห้องของคุณเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมคุณไม่รู้หรือว่าที่นี่มีห้องว่างสำหรับไดมูไบอยู่เสมอบากา เมื่อมองไปที่พนักงานเสิร์ฟไดมูไบพูดอย่างเย็นชา คุณคุณเป็นใครบริกรรู้สึกได้ถึงออร่าที่ครอบงำบนร่างกายของไดมูไบบริกรตะลึงไปครู่หนึ่งและกระซิบ คุณไม่สุภาพบอกผู้จัดการของคุณให้ออกมาเมื่อได้ยินคำพูดของพนักงานเสิร์ฟไดมูไบก็อ้าปากค้างและสั่งด้วยน้ำเสียงที่ครอบงำ ใช่ใช่เมื่อมองไปที่การจ้องมองของไดมูไบบริกรรู้สึกหนาวในหัวใจและรีบไปด้านหลังเพื่อส่งมอบให้กับหัวหน้าของเขา ไอ้หนูพวกเรามาก่อนมันไม่ดีสำหรับคุณที่จะทำสิ่งนี้ ในขณะนี้เหยาซวนหันกลับมาอย่างเฉยเมยมองลงไปที่ไดมูไบและพูดอย่างเย็นชา แล้วไงเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาซวนไต้มูไบก็พูดอย่างใจเย็นเขาไม่ได้เก็บเหยาซวนไว้ในใจเลยและเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะอธิบายเลย มันไม่ดีออกไปหลังจากพูดจบเหยาซวนก็ไม่สุภาพเลยยกฝ่ามือขึ้นตบแก้มของไดมูไบ แอร์ครบพร้อมกับเสียงที่คมชัดรอยแดงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของไดมูไบใบหน้านั้นก็บวมเช่นกันและฟันของเขาก็หลุดเล็กน้อย คุณตายแล้วคุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใครหลังจากถูกเหยาซวนตบดวงตาของไดมูไบก็แดงก่ำและจิตใจของเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธทันที ตั้งแต่เขายังเด็กไม่มีใครกล้าตบหน้าไดมูไบ คุณเป็นเจ้าชายขยะของสตาร์ลูโอเอ็มพายไดมูไบใช่ไหมทำไมฉันถึงตีคุณคุณมีข้อโต้แย้งอะไรไหม เมื่อได้ยินคำพูดของไดมูไบเหยาซวนถามอย่างเย็นชา ไปลงนรกไอ้สารเลวเมื่อเห็นเหยาซวนเปิดเผยข้อบกพร่องของเขาไดมูไบก็ยิ่งโกรธจัดเหวี่ยงฝาแฝดข้างๆเขาทิ้งทันทีและชกเหยาซวน เจ้าขยะเจ้ายังกล้าโจมตีข้าอีกหรือเมื่อเห็นหมัดของไดมูไบที่มีต่อเขาเหยาซวนก็แสดงรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขาและต่อยเขาโดยตรงโดยไม่หลบเลี่ยง ปังพร้อมกับเสียงอู้อี้ร่างของไดมูไบลอยขึ้นอย่างรวดเร็วและล้มลงบนพื้นอย่างแรงพร้อมกับความเจ็บปวดเล็กน้อยในอวัยวะภายในของเขา สำหรับเหยาซวนเขายังคงยืนอย่างมั่นคงในจุดนั้นโดยไม่มีความผันผวนใดๆเลยและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดไต้มูไบถูกเสือขาวเข้าสิงและยังคงบทขยี้มายมก สู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งซูซูคิงรู้สึกโล่งใจและมีความสุขอย่างมากและในเวลาเดียวกันเมื่อถูกหมัดของเหยาซวนล้มลงหรือต่อหน้าสหายหญิงสองคนไต้มูไบรู้สึกโกรธยิ่งกว่าเดิม บากาแกตายสำหรับฉันแล้วไดมูไบยืนขึ้นราวกับปลาคาร์ฟด้วยสีหน้าเดือดดาลดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งอาชญากร ในขณะนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความเกลียดชังเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าที่น่าสะพรึงกลัว พยัคฆ์ขาวครอบครองพร้อมกับเสียงคำรามชั้นของแสงสีซีดเข้มพุ่งออกมาจากหลังของไดมูไบในเวลาเดียวกันแขนของเขาเหยียดออกไปทั้งสองข้างพร้อมๆกันและหน้าอกของเขาก็ยืดออกเช่นกันไม่เพียงเท่านั้นแอร์ครบ กระดูกของไดมูไบทั่วร่างกายของเขาส่งเสียงแปลกๆยืดออกและกว้างขึ้นและกล้ามเนื้อของเขาก็พองขึ้นทันทีประคับประคองเสื้อผ้าบนร่างกายของเขาณขณะนี้กล้ามเนื้อทุกมัดของไดมูไบใต้ผิวหนังชัดเจนมากแม้แต่อากาศรอบตัวเขาก็ดูเหมือนจะคลั่งไคล้นอกจากนี้ผมของไดมูไบก็เปลี่ยนไปเช่นกันจากผมบลอนด์เป็นผมขาวดำส่วนใหญ่เป็นสีขาว มันทำให้ผมสีดำสองสามเส้นโดดเด่นขึ้นมาและถ้าคุณมองไปที่หน้าผากของไดมูไบ ที่นั่นมีเส้นจางๆสี่เส้นปรากฏขึ้นสามแนวนอนและหนึ่งแนวตั้ง มันเกิดขึ้นเพื่อสร้างตัวละครราชาผู้ยิ่งใหญ่ นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มือของไดมูไบยังได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากอีกด้วย เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนมันเพิ่มขึ้นมากกว่าสองเท่า ไม่เพียงเท่านั้นยังมีผมสีขาวปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของไดมูไบ บนนิ้วมือดั้งเดิมกรงเล็บที่แหลมคมดูเหมือนมีดสั้น แต่ละอันเหมือนใบมีดยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรส่องแสงเย็นเยือกสั่นสะท้าน สำหรับร่างกายของเขามันค่อยๆโน้มไปข้างหน้าดวงตาของเขากลายเป็นสีแดงเข้มราวกับเลือดและอารมณ์ของเขาก็น่ากลัวราวกับเครื่องจักรสังหาร ในเวลาเดียวกันด้านหลังไดมูไบรัศมีส่องแสงสามดวงปรากฏขึ้นสีเหลืองสองอันและหนึ่งสีม่วง ก่อนที่แหวนวิญญาณจะหมุนเวียนพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งได้ปลดปล่อยแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวออกมา หลังจากร่ายการครอบครองวิญญาณการต่อสู้ออร่าของไดมูไบก็ดุร้ายมากขึ้นและความเร็วและความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นมากกว่าสิบเท่า คำรามเขาเงยหน้าขึ้นและส่งเสียงคำรามตามไดมูไบกระโจนอย่างเมามันและพุ่งเข้าหาเหยาซวนกรงเล็บที่แหลมคมของเขาเล็งไปที่คอของเหยาซวนฉีกไปทางเหยาซวนราวกับว่าเขาต้องการจะโจมตีเหยาซวนด้วยหมัดเดียวระเบิดฆ่า ในขณะนี้ไดมูไบก็เสียสติเช่นกันพยายามฆ่าเหยาเอ็กโอนเพื่อรับเงิน อ่อนแอมากเมื่อมองไปที่ไดมูไบในระยะไกลเหยาซวนไม่มีความหวั่นไหวแม้แต่น้อยในสายตาของเขา แม้ว่าไดมูไบจะรู้สึกดีกับตัวเองน่าเสียดายที่อยู่ต่อหน้าเยาเอ็กโอนแม้แต่ไตเติ้ลดูลูโอก็ไม่สามารถทะลุการป้องกันของเขาได้แล้วไดมูไบตัวน้อยล่ะ ด้วยความคิดเหยาซวนเหยียดฝ่ามือออกเบาๆแล้วยกนิ้วทั้งสิบและนิ้วกลางขึ้น เล็งไปที่กรงเล็บอันแหลมคมที่ไดมูไบโบกมืออยู่แล้วคว้ามันไว้เบาๆเจ้ากำลังจะตายเมื่อเห็นเหยาซวนทำเช่นนี้ไดมูไบคิดว่าเหยาซวนหวาดกลัวจนกลายเป็นคนโง่และมีรอยยิ้มพยาบาทในดวงตาของเขา แต่วินาทีต่อมารอยยิ้มบนใบหน้าของไดมูไบแข็งทันที เนื่องจากกรงเล็บอันแหลมคมของเขาถูกแขนทั้งสองข้างของเหยาซวนหนีบไว้ดังนั้นจึงไม่สามารถเก็บมันไว้ได้ ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถกดกรงเล็บอันแหลมคมลงไปได้แม้แต่นิ้วเดียว สวัสดิ์ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าสามารถยั่วโมโหใครก็ได้ด้วย รอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าเหยาซวนยกฝ่ามืออีกข้างขึ้นช้าๆเล็งไปที่ใบหน้าอีกข้างของไดมูไปเพื่อตบเขา บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสือขาวคิงคองแปลงร่างคายไดมูไบ แตก ฝ่ามือของเยาเอ็กโอนตบแก้มอีกข้างของไดมูไบอย่างแรง พร้อมกับเสียงที่คมชัดใบหน้าอีกข้างของไดมูไบก็พองขึ้นเช่นกัน ทั้งตัวกลายเป็นหัวหมูตัวใหญ่เจ้าเจ้าต้องตายวันนี้ ดวงตาของไดมูไบแดงก่ำขณะที่เขาคำรามด้วยความโกรธหลังจากถูกเยาเอ็กโอนตบอีกครั้ง แน่นอนเพราะใบหน้าของเขาบวมอยู่แล้วเสียงคำรามของเขาฟังดูเหมือนเขากำลังพึมพำซึ่งทำให้ผู้คนหัวเราะ มาเลยตีฉันเมื่อมองไปที่ไดมูไบข้างหน้าเขาเยาเอ็กโอนยิ้มอย่างเย็นชาแล้วเหวี่ยงไดมูไบลงกับพื้นอย่างแรงทันทีล้มลงเหมือนสุนัขแทะอึ แม้ว่าเขาจะไม่ได้กัดแทะเหมือนที่ถังซานทำเมื่อหกปีก่อนแต่เขาก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอายมากและล้มลงกับพื้นด้วยความอับอาย เจ้าจะต้องเสียใจราชาเสือขาวแปลงร่างเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาซวนไต้มูไปคำรามอย่างบ้าคลั่งรวบรวมพลังวิญญาณของเขาอย่างเมามัน ช่วงเวลาถัดไปวงแหวนวิญญาณสีม่วงที่อยู่ด้านหลังไดมูไบจู่ๆก็สั่นไหวและอากาศรอบกายของเขาดูเหมือนจะบิดเบี้ยว และแสงสีเลือดก็พุ่งออกมาจากดวงตาของไดมูไบและกระจายไปทั่วร่างกายของเขา เมื่อแสงโลหิตกระจายออกไปร่างกายของไดมูไบก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองเช่นกัน ช่วงเวลานี้ร่างกายอันสง่างามของไดมูไบเนื่องจากการครอบครองของวิญญาณเสือขาวพองตัวขึ้นอีกครั้ง กล้ามเนื้อตะปุ่มตะป่ำแต่เดิมนั้นนูนออกมาอย่างเกินจริงฉีกเสื้อผ้าบนร่างกายส่วนบนของไดมูไบเผยให้เห็นโครงร่างกล้ามเนื้อที่น่าสะพรึงกลัว ไม่เพียงเท่านั้นในขณะนี้เส้นแนวนอนสีดำยังปรากฏบนผิวหนังของไดมูไบ ถ้าไม่มีขนก็ไม่ต่างกับหนังเสือ นอกจากนี้ฝ่ามือเสือคู่ของไดมูไบยังขยายเป็นวงกลมอีกครั้งในเวลานี้ กรงเล็บที่แหลมคมซึ่งแต่เดิมมีความคมมากกลายเป็นสีเงินสว่างซึ่งดูเหมือนว่าจะสามารถตัดทองและหินแตกได้ สิ่งที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าคือร่างกายของไดมูไบถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองที่แข็งแกร่งราวกับว่าร่างกายของเขาถูกชุบด้วยทองคำ และเปล่งออร่าที่ดุร้ายและครอบงำออกมา White Tiger Vajra Transformation ความสามารถวิญญาณที่สามของไดมูไบ หลังจากใช้มันสามารถทำให้ไดมูไบเข้าสู่การแปลงร่างครั้งที่สองซึ่งกินเวลาครึ่งชั่วโมง หลังจากเข้าสู่การแปลงร่างครั้งที่สองพลังโจมตีพลังป้องกันความว่องไวและคุณสมบัติอื่นๆของไดมูไบจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ความต้านทานต่อสถานะผิดปกติก็จะเพิ่มขึ้นมากเช่นกัน ไอ้หนูข้าอยากทำให้เจ้ารู้สึกเจ็บปวดหลังจากเสร็จสิ้นการแปลงร่างวัชระพยัคฆ์ขาวรู้สึกถึงพลังที่พลุ่งพล่านในร่างกายของเขาไต้มูไปก็แสดงรอยยิ้มและเคาะนิ้วเท้าของเขาทันทีทิ้งผ้าปิดตาขาวดำไว้มองไปที่เยาเอ็กโอนข้า อ่อนแอเกินไปออกไปเมื่อเห็นว่าไดมูไบออกไปหมดแล้วเหยาซวนก็สูญเสียความสุขที่ได้แกล้งไดมูไบต่อไป วันนี้ทุบเขาจนเป็นหัวหมูก็หายโกรธแล้วสำหรับการลงโทษไดมูไบนั้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากไปที่ชเรกอะคาเดมี่มีโอกาสมากมายที่จะลงโทษทังซานไดมูไบและมาฮงจูน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เหยาซวนยิ้มอย่างเฉยเมยและกำมือแน่นเป็นกำปั้นจากนั้นหันไปเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของไดมูไปและเล็งไปที่ท้องของไดมูไปชกอย่างโจ่งแจ้ง ปังพร้อมกับเสียงอู้อี้เหยาซวนต่อยท้องของไดมูไป ทันใดนั้นร่างของไดมูไบก็ลอยขึ้นสูงบินออกไปเกือบยี่สิบเมตรจากนั้นทุบประตูโรงแรมโรสล้มลงกับพื้น ในขณะนี้แม้ว่าไดมูไบจะมีวัชระพยัคฆ์ขาวแปลงร่างคุ้มครองแต่เขาก็ไม่สามารถทนรับพลังที่น่าสะพรึงกลัวนั้นได้เลยกระดูกทั้งร่างของเขาดูเหมือนจะแตกสลายและท้องที่โดนฟาดที่หน้าผากก็ท่วมท้น ว้าวใบหน้าของเขาซีดเซียวไดมูไบไม่สามารถระงับความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในท้องของเขาได้อีกต่อไปเขาอาเจียนไปทั่วพื้นอาเจียนบางส่วนถึงกับตกลงบนร่างกายของเขาหน้าขยะแขยงหน้าขยะแขยงจริงๆ บทที่สองร้อยไดมูไบหนีด้วยความสิ้นหวังความโปรดปรานของซูซูคิงไปถึง หมัดของเอไอยาอกวนซึ่งไม่เพียงทำให้ไดมูไบอาเจียนแต่ยังปลุกไดมูไบให้ตื่นขึ้นด้วย ในเวลานี้เขาเข้าใจแล้วว่าเขาคนเดียวไม่เหมาะกับชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีความขี้อายในดวงตาของเขาทำไมคุณกำลังวิ่งไปรอบๆเจ้าหนู เมื่อมองไปที่ไดมูไบซึ่งไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในระยะไกลเหยาซวนนั่งลงทีละก้าวพร้อมกับรอยยิ้มที่เล่นในดวงตาของเขา พี่ผมผิดผมผิดผมไม่รู้ว่าพี่ใหญ่มีพลังมากพี่ใหญ่โกรธโปรดยกมือขึ้นสูงอย่าตีผมต่อไป เห็นเหยาซวนเดินมาหาเขาใดดวงตาของมูไบสั่นไหวด้วยความกลัวลุกร้องขอความเมตตาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะนี้เขาไม่สามารถยืนขึ้นได้อีกและตัวสั่นเล็กน้อยเพราะความกลัว ออกไปนายทำมือฉันสกปรกเมื่อได้ยินคำพูดของไดมูไบเหยาซวนก็พูดเรียบๆทันใดนั้นเขาก็ถ่มน้ำลายใส่หน้าไดมูไบ ขอบคุณพี่ใหญ่ขอบคุณพี่ใหญ่เมื่อได้ยินคำพูดของเหยาซวนไต้มูไบก็ไม่สนใจมากนักลุกขึ้นราวกับวิ่งหนีและรีบวิ่งหนีไปโดยไม่ได้พาเพื่อนผู้หญิงสองคนไปด้วยเวลา พี่เหยาซวนคุณทำได้ดีมากใช่ฉันโกรธมาก ใช่แล้วถ้าคุณกล้าพูดแบบนั้นกับเจ้านายของคุณคุณควรจะโดนตบ เมื่อเห็นไดมูไบวิ่งหนีไปกูยูเอนาเซียเนอร์เคียนเรนเอ็กและเซียวดับเบิลยูทักทายพวกเขาด้วยรอยยิ้มทั่วใบหน้า ขอบคุณพี่ชายเหยาซวนที่ช่วยฉันสอนบทเรียนขยะและสัตว์เดรัจฉานให้ไดมูไบ สำหรับจูจูชิงเขาเดินไปข้างหน้าเหยาซวนยิ้มหวานและพูดเบาๆที่รักซูคิงคุณเป็นของฉันและจะไม่มีใครกล้ารังแกคุณอีกในอนาคต เมื่อได้ยินคำพูดของซูซูคิงเหยาซวนเอื้อมมือไปลูบหัวของเธอเพื่อปลอบโยนเธอ ขอบคุณพี่ชายเหยาซวนเมื่อได้ยินเช่นนี้จูจูชิงก็เงยหน้าขึ้นมองเหยาซวนด้วยดวงตาสีดำที่สวยงามเต็มไปด้วยความรักและความชื่นชม ยิ่งความรักของซูซูคิงที่มีต่อคุณเพิ่มขึ้นสิบคะแนนถึงหนึ่งร้อยสี่คะแนน ยิ่งขอแสดงความยินดีกับซูซูคิงที่เพิ่มความชอบของคุณจากความผูกพันเป็นความรัก ในขณะนี้เสียงแจ้งเตือนของระบบก็ดังขึ้นในหูของเหยาซวน นับเป็นระดับใหม่ของความรักระหว่างซูซูคิงและเหยาเอ็กอวน ในเวลานี้บริกรเพิ่งออกมาพร้อมกับผู้จัดการโอ้เป็นความผิดของฉันเองที่ไม่ได้บอกคุณห้องอื่นๆใช้ได้แต่ห้องอื่นใช้เรดโอเชียนไม่ได้นายน้อยใดเช่าไว้นานแล้ว ขณะที่เดินผู้อาวุโสกว่าข้างๆเขากล่าวผู้จัดการวังฉันเข้าใจแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้บริกรก็พยักหน้าซ้ำๆเฮ้นายน้อยใดอยู่ที่ไหนเมื่อเขา มาถึงโรงแรมผู้จัดการแวงมองไปรอบๆและพูดด้วยความสับสน คุณกำลังพูดถึงไดมูไบขยะนั่นใช่ไหมฉันทุบมันไปแล้วรีบเข้ามาตรวจสอบพวกเรา เมื่อได้ยินคำพูดของผู้จัดการแวงเหยาซวนก็พูดเรียบๆสู้ๆถอยเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาซวนผู้มีประสบการณ์ก็ชะงักไปครู่หนึ่งแล้วถามกลับ อืมมีปัญหาอะไรไหมเมื่อได้ยินคำพูดของผู้จัดการหวังเหยาซวนถามเบาๆเอาละไดมูไบเป็นเจ้าชายแห่งสตาร์ลูโอเอ็มพายคุณเอาชนะเขาได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้จัดการแวงก็เหงื่อแตกพลั่ก เป็นเพียงเจ้าชายผู้ไร้ค่าเจ้าไม่สามารถสร้างคลื่นใดๆต่อหน้าวังหอวู่ฮั่นของเราได้เป็นไปได้หรือไม่ที่เจ้ายังต้องการต่อสู้กับวังหอวู่ฮั่น เมื่อได้ยินคำพูดของผู้จัดการหวังดวงตาของเหยาซวนก็เย็นชาและเขาดุและเอามือออกรับโทเค็นระดับสูงของ ดับเบิลยู วุนเดียน ไม่ไม่ฉันขอโทษแขกกรุณาเช็คอินเมื่อมองไปที่โทเค็นในมือของเหยาซวนผู้จัดการหวังพยักหน้าและโค้งคำนับครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อเทียบกับไดมูไบที่หนีอย่างไร้ประโยชน์เขาย่อมไม่กล้ารุกรานสปิริตฮอลที่เฟื่องฟู เหยาซวนก็ได้รับกุญแจเช่นกันและนำสาวสวยทั้งห้าที่อยู่รอบตัวเขาไปที่มหาสมุทรสีแดงบนหลังคาทันที